ทีมงานซูเปอร์เอสวัสดีครับ
วันนี้พวกเราซูเปอร์เอ ขอเสนอคาถาพระพุทธเจ้าชนะมารของพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปัญจมาเยทิโนนาโถ ปัตโต ธัมโพธิมุตตมัง จตุจัตจัง ปกาเสติ ธัมมะจักกังปวัตตยิ เอเตนะ สัจวัชเชนะโหนตุเม ชยมังคยัง ปัญจมาเยทิโนนาโถ ปัตโต ธัมโพธิมุตตมัง จตุจัตจัง ปกาเสติ ธัมมะจักกังปวัตตยิ เอเตนะ สัจวัชเชนะโหนตุเม ชยมังคยัง ปัญจมาเยทิโนนาโถ ปัตโต ธัมโพธิมุตตมัง จตุจัตจัง ปกาเสติ ธัมมะจักกังปวัตตยิ เอเตนะ สัจวัชเชนะโหนตุเม ชยมังคยัง ใช้สวดป้องกันอันตรายทั้งปวง มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ขอให้ญาติธรรมทั้งหลายมีความปลอดภัย รอดพ้นจากอันตรายทั้งปวง สาธุครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เผยแผ่เป็นธรรมทาน เป็นการสร้างบุญกุศลนะครับ กราบลาทุกท่านครับ พวกเราซูเปอร์เอขอพระคุณครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ให้พวกเราด้วยนะครับ